เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในนี้นะนี่เพื่อนเพื่อนผมกำลังให้นะ นี่เพื่อนๆเราก็อยู่ ในห้องที่ฝึกแมวนะ โอเคเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่วัดเข้าตังแล้วนะครับ เข้า เออบอกแล้ว
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องหนีแม่เที่ยวนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปทำบุญกันนะครับเพื่อนๆอ่าเราจะไปบริจาคของพวกอาหารสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ ที่มูลนิธิสัตว์พิการบางเลนเนาะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการไปครั้งนี้นะเพราะว่ามีรถใหญ่ไปด้วยเนาะรถใหญ่ก็จะขนเยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมขนไปได้แค่นี้เองนะนี่นะครับก็ แค่นี้ก็หนักมากแล้วนะครับ โดยเฉพาะตัวของทรายแมวนะครับ ขนไม่ได้แค่นี้นะ เพราะหนักมาก นี่นะครับ ก็จะเป็นอาหารแมวนะครับ แล้วก็ทรายแมวเนาะ อันนี้ทรายแมวก็ห้าลิตรนะครับ หนักมากตัวนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำบุญกันนะ แล้วเดี๋ยว เราไปทำบุญกันพร้อมๆกันเลยนะครับ
เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางกันนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปกันแบบใหม่นะครับ ก็คือว่าผมจะพากย์ ผมจะถ่ายแล้วผมก็จะพากย์ไปเนาะเพื่อนๆ หมายถึงว่าถ่ายมาแต่ผมจะไม่ได้คุยในหมวกแล้วนะครับ สำหรับครั้งนี้นะ จะลองเปลี่ยนแนวบ้างนะ โอเค ทีนี้เราก็จะสามารถลุยน้ำลุยฝนได้แล้วนะครับ โดยที่อุปกรณ์จะไม่พังนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงครึ่งนะครับ โดยแผนวันนี้เนี่ย เอ่อ เราก็จะไปทำบุญกันที่ เอ่อ มูลนิธิสัตว์พิการบางเลนเนาะ นะแต่ผมขอรีเซ็ตก่อน สัตว์พิการบางเลนนะครับ แล้วเราก็จะไปทำบุญกันที่วัดต่อนะ แล้วก็ไปกาญนะครับ ไปกาญอีกแล้ว นะครับ รอบที่แล้วฝนตกนะครับ ไป ไปไม่ถึงข้างบนนั้นเพื่อน โอ้
เราจะใช้ถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ นะครับสำหรับการ ตัดออกจาก นครปฐมคลองโยง นะ ไปยังถนนบางเลน สาม สามสี่หก นะครับ ซึ่งเส้นทางเนี่ยก็จะเป็นเส้นทาง ริมนาเลาะตามถนนไปเรื่อยนะครับ เส้นนี้เป็นทาง ตัดเข้าตัวของถนนบางเลนนะครับ นี่นะครับวิวสองข้างทางก็จะประมาณนี้เลยนะ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็เตรียม ในส่วนของอาหาร แมวนะครับ อาหารแมวแล้วก็ทรายแมวเนาะไปบริจาคที่ศูนย์ มูลนิธิศูนย์สัตว์พิการบางเลนนะครับ ก็มีทั้งอาหารหมาแล้วก็ อาหารแมวเนาะ ผมแบกมาแค่นี้ก็หนักพอสมควรเลยนะ ตอนนี้ครับเราก็ถึงเอ่อถนนบางเลนแล้วนะครับ หมายเลขสามสี่หก นี่ครับ ก็ขับไปเรื่อยๆเลยนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าวัดคลองแสมตานะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นทางเข้าไปมูลนิธินะ ก็จากถนนบางเลนเนี่ยเข้าไปก็ประมาณ สิบโลได้เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยว่าจะใกล้ๆนะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิวสองข้างทางเนาะ นี่นะครับเราก็ถึงทางเข้ามูลนิธิแล้วนะนี่ครับก็จะมีป้าย บอกไว้นะครับ เดี๋ยวผมต้องรอเพื่อนอีกสองคันเนาะเป็น ห้าร้อยเอ็กซ์ แล้วก็ V-Strom นะครับแล้วก็มีรถใหญ่คันหนึ่งนะ นี่นะครับบรรยากาศ มูลนิธิก็จะประมาณนี้ ร่มเย็นร่มรื่นไม่ค่อยร้อนนะครับ แถมยังมีคาเฟ่อีกด้วยนะเพื่อนๆ
เพื่อนครับตอนนี้ครับเราก็เดี๋ยวเราจะแวะ นั่งพักที่คาเฟ่นี้ก่อนนะอืม ครับ สามารถสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มได้เนาะเราจะถอดรองเท้าก่อน นี่นะเพื่อนมันก็จะมีพวก กินดิ เมนูเอา ข้าวกะเพรา หมูกรอบครับ กะเพราหมูกรอบหนึ่ง
นี่นะเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะ เราก็อยู่ในคาเฟ่ที่นี่นะครับ ก็เป็นห้องแอร์นะเพื่อน มีอาหารกินนะ จากริมคลองนะครับ สวยงาม โอเค เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน นี่ครับเพื่อนๆ อาหารของพวกเรา ก็มีรวมๆกันมานะ แล้วก็มาซื้อ ที่นี่ หน้างานเขาก็มี ให้ซื้อนะครับ แล้วก็บริจาคนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศร่มรื่นดีนะ โอเค นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะ เราก็นั่ง รถมาเพื่อเข้าไป จุดที่เขาเลี้ยงหมานะครับ นี่เราก็จะมีรถมา นี่นะครับ โอ้ย นั่งรถตุ๊กๆเข้ามานะ แล้วถ้า
พี่บอสเราสามารถเอาน้องไปไปได้ปะ
ไปไหน กลับบ้านนะ ไม่รู้ เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในนี้นะ นี่ เพื่อนๆผมกำลังให้อาหาร น้องหมากันนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ โซนน้องหมานะเพื่อนๆ ก็จะมี อาหารมานี่ นี่นะครับ ก็ สำหรับใครที่ต้องการมาทำบุญนะ ก็มาที่นี่ได้นะ เอ่อ ทาง ทางสุ ทางมูลนิธิเนี่ยเขาก็จะรับบริจาคครับ อืม นี่ครับ ก็จะมีมุมแมวด้วยนะ อันนี้เรามาหมาก่อน นี่ นะครับ
มันเป็นเศษอะ
นะ มันไม่กิน
ไม่กินมัน
เนี่ยเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหมาปกตินะ อารมณ์เหมือนฟาร์มจระเข้ โดดลงไปก็โดนลุมกัดนะ นี่ครับ มีสระน้ำหมาด้วย
ก็น่าจะเหมือนบ่อปลาสวายอะ
ผัดกัน
ดูด้วยนะ ต้องมองดู นี่เพื่อนๆเราก็อยู่ เอ่อในห้องที่เป็นแมวนะ ตรงนี้ก็เป็นดงแมวเรามาให้ เอ่อตัวอาหารแมวเลียกันนะ แมวแบบแมวเต็มเลยนะดูดิมาหาเราแล้ว มันก็มาดูตัวใหญ่ๆนั่นเลยนะ นี่นะครับก็จะมีคน ให้กันเยอะนะ ตัวนี้ก็มีหนวดด้วยตัวนี้ ดำไปดำ ครับ เต็มเลยนะเพื่อนๆ อืม ครับน่ารักนะแต่ตัว แมวไทยล้วนๆเลย ตัวนี้ตัวอย่างใหญ่ นี่ครับ นี่อยู่คนเดียว มาให้กันได้นะเพื่อนๆสำหรับใครที่รักแมวนะนี่ก็มีแมวมีหมามานะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ
หลังจากที่เอ่อเราเนี่ยได้ทำบุญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้จะพาน้องไปเที่ยวเขื่อนศรีนครินทร์นะ ซึ่งมันก็ เอ่อใกล้ๆนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะก็ก็ไม่ใกล้นะ <laughs> ก็ขับประมาณสามชั่วโมงได้อยู่นะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะ แล้วก็บรรยากาศในวันนี้นะครับก็แดดค่อนข้างที่จะแรงสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศสองข้างทางนะครับระหว่าง การเดินทางไปเที่ยว กาญจนบุรี สำหรับเส้นทางทางที่เราไปเนี่ยก็จะเป็นทางเอ่อบางเลนพนมทวนนะครับ ก็คือทางวิ่งเส้นกำแพงแสนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับท้องฟ้าก็เหมือนจะ สว่างนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมันมืดแล้วนะครับเพื่อนๆในฝั่งตรงนี้เนี่ย เราก็ขับไปเรื่อยเนาะนี่นะครับดูจาก ตรงนี้ได้นะคือฟ้าเนี่ยมืดแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยฝนจะตกหรือเปล่าเราจะเปียกฝนจะชุ่มขนาดไหนนะสำหรับการเดินทางมาครั้งนี้นะ โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำเลยนะครับ ก็ตามสภาพนะครับคือ ฝนก็เริ่มตกโปรยปลายลงมาตามถนนแล้วนะเพื่อนๆนี่นะก็พื้นนี่ก็แบบ เปียกๆเลยนะฝนเพิ่งไปนะครับจากสังเกตได้จากทางซ้ายมือนะครับ คือฝนมันยังตกอยู่นะตรงนี้แต่ว่าเบาลงแล้วนะครับไม่ตกหนักจนไม่สามารถที่จะขับรถไปได้นะ ตอนนี้นะครับเราก็ใกล้จะถึงเอ่อตัวพนมทวนแล้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็นเป็น เอ่อทิวทัศน์ของภูเขาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราเจอแยกพนมทวนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปเนาะแล้วก็เข้าตัวกาญจนบุรีนะครับ หลังจากที่เราขับมาได้สักพักเนี่ยเออเราก็ทำการเลี้ยวขวาเพื่อจะไปทาง เอ่อขึ้นเขื่อนศรีนครินทร์นะครับเพื่อนทางนี้ก็จะเป็นเอ่อทางไปอำเภอศรีสวัสดิ์เนาะ ก็จะเจอแยกไซโยกไซโยกตรงตรงจะเจอไฟแดงใหญ่ครับตรงไปก็จะเป็นไซโยกเนาะ เลี้ยวขวาก็จะเป็นทางไปอำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีนะครับหรือทางไปทางน้ำตกเอราวัณนะครับเพื่อนๆฟ้ามืดมาอีกแล้วนะ นี่นะครับ คือวันนี้เนี่ยขับมาก็ ฝนตกทั้งวันเลยนะครับตั้งแต่ออกจากตัวของมูลนิธิมานะครับ ก็มืดทั้งวันนะครับฝนตกโปรยปลายตลอดทางเนาะ ก็หวังว่ามันจะไม่ตกไปหนักมากไปกว่านี้นะครับ หลังจากที่เอ่อเราแวะซื้อของกันที่เซเว่นนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปตัวของเอ่อเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งมันจะไม่มีปั๊มน้ำมันนะ ก็มีแหละแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ก็ไม่อยากที่จะแวะต่อหลายรอบนะครับ ก็เลยแวะซื้อก่อนเลยเนาะ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังคงตกอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ตกมากนะครับ ก็ยังพอไปได้อยู่นะ หลังจากที่เราออกมาจากปั๊มปตทเนี่ย เออเส้นนี้ก็คือเส้นขึ้นไปเขื่อนศรีเลยนะครับ ฝนก็เพิ่งที่จะหยุดหมาดๆเลยนะ ยังเปียกนิดหน่อย แต่ว่า เออวิวทิวทัศน์ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากเลยนะ ดูจากแสงแล้วก็เมฆนะครับ เนี่ยครับทางซ้ายยังตกหนักอยู่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับก็จะเป็น วิวทิวทัศน์สองข้างทางเนาะ เส้นนี้นะผมก็เคยเล่าไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าไอ้สองเส้นนี้ตอนคืนเนี่ยมันมีช้างนะครับ ไปข้างทางเนี่ยตอนนั้นจะเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือว่าผมเนี่ยลงจากเขื่อนศรีประมาณหนึ่งประมาณทุ่มไปประมาณหกโมงครึ่งเนาะแล้วก็กินข้าว ไอ้ตรงที่เขาขายไก่ย่างนะครับ ก่อนจะไปน้ำตกเอราวัณนะ อืมตรงนั้นแหละครับ มันก็กินกว่าจะกินเสร็จก็ประมาณสองทุ่มแล้วเนาะก็กว่าจะออกอีกนะครับ ก็ประมาณสองทุ่ม ประมาณสองทุ่มนั่นแหละเนาะแล้วจังหวะที่ขับมาเส้นนี้คือมันไม่มีไฟนะเพื่อนๆเอาไฟผมมันเยอะใช่ไหมล่ะสปอตไลท์อ่ะมันก็เห็นไงช้างไงมันอยู่ข้างทางนะครับ <laughs> ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีไปนะสำหรับ เอ่อการ ขับเด็กๆนะสำหรับเส้นนี้นะ ทางซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเอ่อตัวของเขื่อนท่าทุ่งนานะครับเพื่อนๆ จะเป็นเขื่อนที่ดักจากเอ่อแม่น้ำแควมาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่เคยเข้าไปเที่ยวนะ ไม่รู้เข้าไปได้หรือเปล่า
เอาได้
สำหรับเขื่อนท่าทุ่งนานะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มที่จะขึ้นเขากันแล้วนะครับ ตอนนั้นผมมาหมดช่วงตรงนี้เนี่ย เพราะว่าฝนตกหนักก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อนะครับ วันนี้มาย้ำแค้นนะ นี่นะครับก็จะเป็นทางเข้าวัดเอ่อตัวของวัดหมอเฒ่านะ ซึ่งวัดหมอเฒ่าเนี่ยก็จะติดริม
เป็นหลังวัดไงเป็นแม่น้ำแคว
เอ่อแม่น้ำแควนะครับ
เขาบอกอยู่ หลักร้อยไม่เห็นแล้วตะเกียดูหลักร้อยเลยอะ
เส้นนี้เนี่ยผมเข้ามาผิดนะเพื่อนๆที่จริงมันต้องเข้าไปในวัดนะนี่ผมเข้าเลยเข้ามานะครับ
เรียติดตามบอกว่า
ก็
ที่จริงต้องอยู่ฝั่งนู้นวะ
เป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยงามพอสมควรนะครับสำหรับการที่ผมขับหลงเข้ามานะ
เออวะต้องเข้าทางวัดปะวะ
ดูจากวิวข้างในก็จะเป็นภูเขาแล้วก็หมอกนะครับ เราผิดพลาดก็ได้เนาะ
กลับไงวะคิดทางออก โอ้ใช้ได้อยู่ด้วย วิว
นี่นะครับคือจุดที่ถูกต้องนะครับเพื่อนๆนี่ผมเคยไปเห็นใน
นี่ไง นี่ทาง
TikTok นะครับ เขามา เอ่อ ผมเห็นคลิปใน TikTok อะคือมันสวยมากเลยนะ
ฮะ
แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ว้าวแล้วสำหรับผมก็โอเคนะสำหรับวิว
จัดไปจัดไป มันมีที่ให้อาหารปลาตรงนั้น
วิววิวแม่น้ำแควนะครับ คือมันติดมากนะ
จอดกลับรถ
เห็นไหมน้องผมวิ่งลงไปแล้ว
ลงไหม เฮ้ยเพื่อนๆตอนตอนนี้เราก็อยู่วัดเท่าเต่านะวัดเท่าเท่า หมอหมอเท่าเท่าหมอครับ นี่ก็เป็นวิว เอ่อตัวของแม่น้ำแควนะเพื่อน สวยเลยตรงนี้ก็ยังมีหมอกนะครับ เรื่อยๆเลยครับตรงนี้ ฝนก็ยังตกปล่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าหกโมงแม่งยังมีแสงเขาผมคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วน่าจะตกทั้งวันน่ะ ทั้งขากลับด้วยคิดว่านะ เศร้าเลยอย่างนี้ รอบสองอะเฟลอีกอะ เนี่ยครับก็เลี้ยวเข้ามาได้นั้นเพื่อนถ้าขับเข้ามานะ อืม เป็นตัวยูเลยนะครับตรงนี้ ตัวยูเลยตรงนี้ เมื่อไหร่เราจะเดินทาง ขึ้นเขื่อนต่อนะครับอีกไม่ไกลแล้ว ตอนนั้นผมมาติดฝนตรงนี้แหละ แต่หลบฝนอยู่ข้างหน้าวัดนะครับจะมีศาลา
หลังจากที่เราดื่มด่ำธรรมชาติจากการไป ชมจุดชมวิวของวัด หมอเฒ่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ ริมแม่น้ำแควนะครับผมผมไม่แน่ใจนะว่าผมพูดถูกหรือเปล่านะก็พูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำนะครับที่ปล่อยลงมาจากเขื่อนศรีนครินทร์นะ นี่นะครับฝนก็ยังคงตกปล่อยๆนะ ก็พอขับไปได้นะครับ
ตกไม่ได้
ในที่สุดนะครับเราก็ถึงทางเข้าเขื่อนศรีนครินทร์นะครับเพื่อนๆนี่นะ ป้ายเลยนะครับ เราก็เข้าใกล้ความเป็นจริงแล้วนะครับ หลังจากที่เราขับมา หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลนะครับ จากบางเลนนะครับเพื่อนๆ
ไม่โอ้ยังไม่ได้ถ่ายรูป
นี่นะครับก็จะเป็น ทางขึ้นไปยัง สันเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ก็ถนนดีนะ ก็ใครไม่รู้จะไปที่ไหนก็มาที่นี่ก็ได้นะครับ ตอนเย็นเนี่ยดีมาก ส่วนมากผมจะมา ให้ทันประมาณ ห้าโมงนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นแสงกำลังสวยนะ ถ่ายรูปอะไรก็สวยนะครับ ถ้ามาตอนกลางวันเนี่ยร้อนมากเลยนะ จะสังเกตจากหลายๆคลิปที่ผม เดินทางมาที่นี่นะครับ
มีล้อจากมัน เมื่อกี้อันนั้นหวาน
ในที่สุด เราก็ถึงสันเขื่อนศรีนครินทร์แล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้โชคดีมากๆนะครับที่ฝนยังไม่ตกหนักนะ โอ้ดูดิ บนภูเขานะครับก็ยังมีหมอกอยู่บนสันเขาด้วยนะครับ ทำให้ เออคือมันฟินมากเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็บวกกับสีเขียวด้วยนะ ทำให้เราสบายตานะครับ มารอบนี้ไม่ผิดหวังนะ เพราะว่าได้เห็นหมอกด้วยนะ หมอกที่แบบอยู่บนเขาเนี่ย นี่นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็จะจบประมาณนี้เนาะ ก็คือไม่ได้ถ่ายต่อนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยละกันเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะไปที่ไหนกันนะ ครับ คลิปต่อๆไปเนี่ยก็จะเป็นวิธีการทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า มันสามารถที่จะแก้ไขอะไรได้มากมายกว่านะครับ โอเค
ลง ฮะ อะไรนะ พูดว่าอะไร น้องพูดว่าอะไร อะไรเมน ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวหมอกหายต้องต้องรีบถ่าย